ก็สวัสดีครับมากลับมาดูดวงรายวันกันต่อนะครับกับคุณหนุ่มรพยากรณ์นะครับทางช่องรพยากรณ์ Channel นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ ห้า กรกฎาคมนะครับพศสองห้าหกเจ็ดนะครับ ก็ตรงกับวันศุกร์นะครับแรมสิบสี่ค่ำเดือนเจ็ดนะครับปีมะโรงนะครับจศหนึ่งสามแปดหกนะครับตามระบบปฏิทินจันทรคติของไทยนะครับก็วันนี้ก็วันวันศุกร์นะครับก็สุขสันต์วันศุกร์สำหรับทุกท่านนะครับก็อาจจะเป็นวัน ก่อนวันหยุดสุดสัปดาห์สองวันสำหรับหลายท่านนะครับแล้วก็ยังไงก็ตามก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดในคลิปหน้านะครับผมก็จะมีคลิปฟังทุกวันอยู่แล้วนะครับคือเรามีมีคลิป เอ่อเป็นรายวันของการทำนายดวงรายวันของคนทั้งเจ็ดวันเพราะต้องเลขนำโชคของคนทั้งเจ็ดวันนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะพบกันทุกวันอยู่แล้วนะครับแล้วก็การทำนายแต่ละครั้งนะครับถือว่าเป็นการทำนายแบบกลางๆนะครับไม่ได้เจาะจงท่านหนึ่งท่านใดนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้ใช้วิจารณญาณในการนำไปใช้ด้วยนะครับแต่ถ้าอยากให้ตรงกับดวงของท่านโดยตรงก็สามารถทักมาดูดวงกับคุณหนุ่มตามในแอปที่ปรากฏบนหน้าจอนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับหรืออาจจะพบกับคุณหนุ่มได้ในแอปพยากรณ์ดวงสามหกศูนย์ด้วยเช่นกันนะครับ แล้วไงก็ตามผลการทำนายแต่ละครั้งเป็นผลการทำนายที่มีผลแค่ยี่สิบสี่ชั่วโมงเท่านั้นนะครับเพราะนั้นถ้าเผื่อวันนี้ผลการทำนายไม่ดีขึ้นมานะครับก็พรุ่งนี้ฟังใหม่ได้ครับเพราะนั้นก็ ผลการทำนายเป็นผลการทำนายแค่ช่วงสั้นเท่านั้นนะครับเพราะนั้นท่านที่มีดวงตรงกับผลการทำนายก็จะมีโอกาสเปิดมาเจอการทำนายนี้นะครับอันนี้เป็น ตามหลักของ ความทุกอย่างในโลกไม่มีเหตุบังเอิญครับทุกอย่างเป็นเหตุเป็นผลกันอยู่แล้วครับกฎของแรงดึงดูดก็จะดึงดูดสิ่งที่ใช่ถูกต้องเข้าหากันซึ่งกันและกันนะครับโอเคงั้นเรากลับมาดูดวงรายวันกันต่อครับวันนี้เราก็เริ่มที่ ชาววันอาทิตย์อีกเช่นเคยนะครับว่าชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภเป็นเช่นไรนะครับ เราเริ่มที่โชคลาภกันก่อนนะครับโชคลาภของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่หกเหรียญนะครับถ้าหกเหรียญปรากฏขึ้นแสดงว่าจะมีโชคระดับกลางได้นะครับสำหรับโชคลาภของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับจากนั้นเรามาต่อกันที่การงานนะครับการงานของชาววันอาทิตย์ในวันนี้ปรากฏว่าขึ้นไพ่ห้าไม้นะครับถ้าห้าไม้ปรากฏขึ้นแสดงว่าวันนี้นะครับการงานของชาววันอาทิตย์อาจจะมีเรื่องขัดแย้งข้องเกิดขึ้นได้นะครับในแง่ของการทำงานด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นก็พยายามตั้งสติใจเย็นกันนิดนึงครับอารมณ์รวยก็ได้คนเจรจากันได้ก็ค่อยๆคุยกันนะครับรวมทั้งผู้ที่ค้าขายในวันนี้นะครับอาจจะมีเรื่องขัดแย้งเกิดขึ้นไม่ลงรอยกันไม่ว่าจะเป็นกับลูกค้าลูกน้องหรือเพื่อนร่วมงานก็พยายามต้องใช้สติใจเย็นกันนิดนึงนะครับจะได้ผ่านพ้นวันนี้ไปได้ด้วยดีนะครับต่อมาเป็นเรื่องของความรักนะครับความรักของชาววันอาทิตย์ที่มีครอบครัวแล้วก่อนนะครับปรากฏว่า ขึ้นไพ่สิบไม้นะครับถ้าสิบไม้ปรากฏขึ้นแสดงว่าวันนี้นะครับความสัมพันธ์ของชาววันอาทิตย์ที่มีครอบครัวแล้วอาจจะมี เอ่อเขาเรียกว่าอาจจะต้องเหนื่อยเอาอกเอาใจของอีกฝ่ายหนึ่งกันนิดนึงนะครับเพราะสิบไม้เป็นเรื่องของการทำงานหนัก เพราะฉะนั้นถ้าเป็นความรักก็จะเป็นความรักที่ค่อนข้างเหนื่อยแต่ว่าส่วนสุดท้ายผลสุดท้ายก็ยังไปจะผ่านไปได้ไปได้ค่อนข้างโอเคนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะนิดวันนี้อาจจะต้องลงทุนเหนื่อยเอาอกเอาใจกันนิดนึงนะครับอันนี้จะได้ผ่านไปวันนี้ไปได้ด้วยดีนะครับต่อมาเป็นเรื่องของ ชาวโสดครับชาวโสดวันอาทิตย์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่หนึ่งเหรียญก็ถือว่าสัมพันธภาพของชาวโสดวันอาทิตย์ในวันนี้ก็ถือว่ายังรักกันหวานชื่นดีอยู่นะครับยังไปต่อกันได้ค่อนข้างโอเคนะครับสำหรับชาวโสดวันอาทิตย์ในวันนี้นะครับต่อจากนั้นเรามาต่อกันที่ สุขภาพกันนะครับ สุขภาพของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับ ปรากฏว่าเราได้ไพ่เจ็ดดาบนะครับ ถ้าเจ็ดดาบปรากฏขึ้นแสดงว่าวันนี้นะครับ ชาววันอาทิตย์ในแง่ของสุขภาพให้ระวังไว้บ้างครับ อาจจะมีอาการไม่สบายกระทันหันเกิดขึ้นได้นะครับ หรือว่าอาจจะมีอุบัติเหตุเล็กน้อยเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นก็ให้มีสติกันนิดนึงนะครับ จะได้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ถ้ารู้สึกไม่ดีก็แนะนำว่าให้รีบพบแพทย์ทานยาแล้วครับพักผ่อนเยอะๆแล้วกันนะครับสำหรับชาววันอาทิตย์ในแง่ของสุขภาพนะครับ ต่อจากนั้นเรามาต่อกันที่เลขนำโชคเลยนะครับสำหรับผู้ที่อยากได้เลขนำโชคไปใช้นะครับ เลขนำโชคหมายเลขแรกของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับ ก็คือหมายเลขห้าสิบสี่นะครับ หมายเลขถัดมานะครับจะเป็นหมายเลขยี่สิบสี่นะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งนะครับก็คือหมายเลข เอ่อแปดสิบสามนะครับ ห้าสิบสี่นะครับ เอ่อยี่สิบสี่แล้วก็แปดสิบสามนะครับ เป็นหมายเลขนำโชคของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับ ลองปรับใช้กันดูนะครับ ได้ผลอย่างไรก็มาคอมเมนต์ให้รับทราบกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเลขนำโชคของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับ จากนั้นเรามาต่อกันที่ชาววันจันทร์กันเลยครับว่าชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับ การเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันจันทร์เป็นเช่นไรบ้างนะครับ เราก็จะเริ่มที่โชคลาภอีกเช่นเคยนะครับ โชคลาภของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับ ปรากฏว่าเราได้ไพ่เด็กถือถ้วยถือว่าวันนี้จะมีโชคระดับกลางเข้าไปได้นะครับสำหรับโชคลาภของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องการงานกันนะครับ การงานของชาววันจันทร์ในวันนี้ปรากฏว่าขึ้นไพ่ The Emperor ถือว่าวันนี้การงานของชาววันจันทร์จะสำเร็จลุล่วงไปได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ แล้วก็รวมทั้งผู้ที่ค้าขายในวันนี้ก็ถือว่ามียอดขายระดับเขาเรียกว่าปังๆรวยๆได้เลยนะครับสำหรับชาววันจันทร์ในแง่ของการงานก็ยินดีด้วยนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องความรักกันนะครับ ความรักของชาววันจันทร์เอาที่มีครอบครัวแล้วก่อนนะครับ ปรากฏว่าเราได้ไพ่อัศวินถ้วยนะครับ ถือว่าวันนี้ความสัมพันธ์ของชาววันจันทร์ที่มีครอบครัวแล้วถือว่ายังรักกันหวานชื่นดีนะครับสำหรับชาววันจันทร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องชาวโสดกันต่อนะครับ ชาวโสดวันจันทร์ในวันนี้นะครับ ปรากฏว่าเราได้ไพ่อัศวินดาบนะครับ ถือว่าสัมพันธภาพของชาวโสดวันจันทร์ก็ยังไปต่อกันได้ค่อนข้างดีอีกด้วยเช่นกันนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องสุขภาพกันนะครับ เรามาดูว่าสุขภาพของชาววันจันทร์เป็นเช่นไร ปรากฏว่าเราได้ไพ่ปุ๊บเอ่อราชินีไม้นะครับ ถือว่าสุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่มากเลยนะครับสำหรับสุขภาพของชาววันจันทร์ในวันนี้ก็หายห่วงไปได้ในแง่ของสุขภาพนะครับ จากนั้นเรามาต่อกันที่เลขนำโชคกันเลยนะครับสำหรับชาววันจันทร์นะครับ หมายเลขแรกของเลขนำโชคนะครับ ก็คือหมายเลขหนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับ หมายเลขถัดมานะครับก็คือหมายเลขเก้าสิบเจ็ดนะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งนะครับก็คือหมายเลขสามสิบสี่นะครับหนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับเก้าสิบเจ็ดแล้วก็สามสิบสี่นะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับลองปรับใช้กันดูนะครับ ได้ผลอย่างไรก็มาคอมเมนต์ให้รับทราบกันด้วยกันนะครับสำหรับเลขนำโชคของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับ จากนั้นเรามาต่อที่ชาวอังคารกันเลยครับว่าชาวอังคารในวันนี้นะครับ การเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาวอังคารเป็นเช่นครับ มีอะไรต้องระวังไหมมีอะไรที่ต้องตั้งรับไหมนะครับ เราเริ่มที่โชคลาภกันก่อนนะครับ โชคลาภของชาววันอังคารในวันนี้นะครับ ปรากฏว่า เราได้ไพ่ สิบเหรียญนะครับ แต่ว่าจะมีโชคก้อนใหญ่เข้ามาได้นะครับสำหรับชาวอังคารในแง่ของโชคลาภนะครับจากนั้นเรามาต่อกันที่การงานครับ การงานของชาวอังคารในวันนี้ปรากฏว่าได้ขึ้นไพ่สองเหรียญแต่ว่าวันนี้การงานของชาวอังคารอาจจะมีเรื่องที่ต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพอสมควรนะครับ เพราะนั้นก็แผนที่เคยวางไว้อาจจะไม่ได้ตรงกันตามแผนเพราะนั้นก็พยายามตั้งรับดีๆหน่อยนะครับ แล้วก็รวมทั้งผู้ที่ค้าขายในวันนี้ก็แผนที่วางไว้ก็อาจจะต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเช่นกันนะครับ เพราะนั้นก็วันนี้ก็อยากจะล่าใจนะครับ จะได้ปรับปรุงรับตั้งรับได้ทันนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของเอ่อความรักนะครับความรักของชาวอังคารที่มีครอบครัวแล้วก่อนนะครับ ปรากฏว่าเราได้ไพ่สี่เหรียญก็ถือว่าวันนี้ เอ่อเขาเรียกว่าสัมพันธภาพใน ครอบครัวของคนชาวอังคารที่มีครอบครัวแล้วยังไปต่อได้ค่อนข้างดีอยู่นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องชาวโสดกันต่อนะครับ ชาวโสดวันอังคารในวันนี้ปรากฏว่าขึ้นไพ่ The World นะครับ ถ้า The World ปรากฏขึ้นแสดงว่าความรักหวานหวานชื่นกันดีอยู่ครับ ยังสัมพันธภาพยังไปต่อได้ค่อนข้างดีอยู่นะครับสำหรับสัมพันธภาพของชาวโสดวันอังคารในวันนี้นะครับ ต่อมาเรามาดูกันที่สุขภาพกันต่อเลยครับ สุขภาพของชาวอังคารในวันนี้ปรากฏว่าขึ้นไพ่แปดถ้วยนะครับ ถ้าแปดถ้วยขึ้นมานะครับแสดงว่าวันนี้ชาวอังคารให้ระวังในแง่ของสุขภาพไปบ้างนะครับ อาจจะมีอาการไม่สบายกระทันหันเกิดขึ้น ก็ถ้ารู้สึกขั้นเนื้อขั้นตัวไม่สบายแนะนำว่าให้รีบพบแพทย์ทานยาแล้วก็พักผ่อนเยอะๆนะครับ จะได้ผ่านพ้นวันนี้ไปได้ด้วยดีนะครับ ถ้าเรารู้ตัวก่อนล่วงหน้าก็ถือว่าเป็นการผ่อนหนักเป็นเบาได้นะครับสำหรับสุขภาพของชาวอังคารในวันนี้นะครับ ต่อมาเรามาต่อกันที่ชาววันพุธกันเลยนะครับ ชาววันพุธในวันนี้นะครับ อ้อโทษทียังไม่ยังไม่ใช่วันพุธเรามาต่อกันที่เลขนำโชคก่อนครับเลขนำโชคของชาวอังคารในวันนี้นะครับ ปรากฏว่า เราได้ไพ่เจ็ดหมายเลขเจ็ดสิบห้านะครับ หมายเลขถัดมานะครับจะเป็นหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งนะครับจะเป็น หมายเลข หกสิบเจ็ดนะครับโอเคเจ็ดสิบห้านะครับ ยี่สิบเอ็ดแล้วก็หกสิบเจ็ดนะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาววันอังคารในวันนี้นะครับลองไปปรับใช้กันดูนะครับได้ผลอย่างไรก็มาคอมเมนต์ให้รับทราบกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเลขนำโชคของชาววันอังคารในวันนี้นะครับ จากนั้นเรามาต่อกันที่ชาววันพุธกันเลยครับว่า ชาววันพุธในวันนี้นะครับการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของเป็นเช่นไรนะครับ มีอะไรที่ต้องระวังไหมมีอะไรที่ต้องตั้งรับไหมนะครับเราเริ่มกันที่โชคลาภก่อนนะครับ โชคลาภของชาววันพุธในวันนี้นะครับปรากฏว่าเรา ได้ไพ่ ห้าเอ้ยแปดไม้นะครับถ้าแปดไม้ปรากฏขึ้นแสดงว่าจะมีโชคระดับกลางเข้าไปได้นะครับสำหรับชาววันพุธในแง่ของโชคลาภนะครับต่อมาเป็นเรื่องของการงานนะครับการงานของชาววันพุธในวันนี้ปรากฏว่าขึ้นไพ่หนึ่งถ้วยแสดงว่าการงานจะสำเร็จลุล่วงไปได้ค่อนข้างดีนะครับในวันนี้ถือว่าถ้าคนที่ค้าขายก็ถือว่ามียอดขายระดับกลางบวกได้เลยนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของความรักกันนะครับความรักของชาววันพุธเอาที่มีครอบครัวแล้วก่อนนะครับปรากฏว่า ขึ้นไพ่ The World นะครับถ้า The World ปรากฏขึ้นแสดงว่าวันนี้นะครับ สัมพันธภาพในครอบครัวของชาววันพุธที่มีครอบครัวแล้วก็ยังรักกันหวานชื่นดีอยู่มากเลยนะครับสำหรับชาววันพุธที่มีครอบครัวแล้วนะครับ จากนั้นเรามาต่อกันที่ชาวโสดกันเลยนะครับชาวโสดวันพุธในวันนี้นะครับปรากฏว่าให้ไพ่คิงไม้ก็ถือว่าความสัมพันธ์ของชาวโสดวันพุธก็ยังไปต่อได้ค่อนข้างดีอยู่มากเลยเช่นกันนะครับ จากนั้นเรามาต่อกันที่สุขภาพกันนะครับสุขภาพของชาววันพุธในวันนี้ปรากฏว่าขึ้นไพ่ ห้าดาบแสดงว่าวันนี้นะครับชาววันพุธในแง่สุขภาพให้ระวังนะครับอาจจะมีอาการไม่สบายเล็กน้อยเกิดขึ้นได้นะครับอาจจะเป็นหวัดคัดจมูกไม่ค่อยดี ก็ก็ถ้ารู้สึกไม่ดีก็แนะนำว่าให้พบแพทย์ทานยานะครับพักผ่อนเยอะๆแล้วก็ระวังเผื่อในแง่ของอุบัติเหตุเล็กน้อยที่อาจจะเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับสำหรับสุขภาพของชาววันพุธในวันนี้นะครับ ต่อมาเรามาต่อกันที่เลขนำโชคกันก่อนนะครับเลขนำโชคของชาววันพุธในวันนี้นะครับหมายเลขแรกก็คือหมายเลข ศูนย์แปดนะครับ หมายเลขถัดมานะครับจะเป็นหมายเลข ห้าสิบเก้านะครับและอีกหมายเลขหนึ่งนะครับก็คือ หมายเลขเจ็ดสิบเก้านะครับ ศูนย์แปดนะครับ ห้าสิบเก้าแล้วก็ เจ็ดสิบเก้านะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาววันพุธในวันนี้นะครับลองปรับใช้กันดูนะครับได้ผลอย่างไรก็มาคอมเมนต์ให้รับทราบกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเลขนำโชคของชาววัน พุธในวันนี้นะครับ จากนั้นเรามาต่อกันที่ชาววันพฤหัสกันเลยนะครับว่า ชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันพฤหัสเป็นครับ มีอะไรต้องระวังไหมมีอะไรที่ต้องตั้งรับไหมนะครับเราก็จะเริ่มที่โชคลาภกันก่อนนะครับโชคลาภของชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่ The Wheel of Fortune ถือว่าจะมีโชคก้อนใหญ่เข้ามาได้นะครับสำหรับโชคลาภของชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เรามาดูกันที่การงานนะครับการงานของชาววันพฤหัสในวันนี้ปรากฏว่าเราได้ไพ่สิบดาบถือว่าวันนี้การงานอาจจะมีข้อขัดแย้งค่อนข้างเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นพยายามตั้งสติกันนิดนึงนะครับรวมทั้งผู้ที่ค้าขายในวันนี้ก็ให้ระวังนะครับอาจจะมีเรื่องขัดแย้งกันไม่ว่าจะเป็นกับลูกค้าลูกน้องหรือผู้ร่วมงานนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามีสตินะครับก็จะได้ผ่อนหนักเป็นเบาหรือไปได้นะครับสำหรับการงานของชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของความรักกันนะครับความรักของชาววันพฤหัสเอาที่มีครอบครัวแล้วก่อนนะครับปรากฏว่า ขึ้นไพ่แปดเหรียญถือว่าสัมพันธภาพความรักยังหวานชื่นกันดีอยู่นะครับสำหรับชาววันพฤหัสที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของชาวโสดกันต่อนะครับชาวโสดวันพฤหัสในวันนี้ปรากฏว่าได้ไพ่หกดาบก็ถือว่า สัมพันธภาพของชาวโสดวันพฤหัสอาจจะมีเรื่องขัดแย้งในความคิดกันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นพยายาม ตั้งสติกันนิดนึงนะครับใจเย็นๆนิดนึงค่อยคุยค่อยเจรจาจะได้ผ่านพ้นวันนี้ไปได้ด้วยดีนะครับสำหรับ ชาวโสดวันพฤหัสนะครับ จากนั้นเรามาต่อกันที่ สุขภาพกันนะครับสุขภาพของชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับปรากฏว่าเราได้ไพ่ ราชินีไม้ก็ถือว่าสุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่มากเลยนะครับสำหรับสุขภาพของชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับ จากนั้นนำมาต่อที่เลขนำโชคกันเลยนะครับเลขนำโชคของชาววันพฤหัสนะครับหมายเลขแรกนะครับก็คือหมายเลข สามสิบสามนะครับ อีกหมายเลขหนึ่งนะครับจะเป็นหมายเลขศูนย์สี่นะครับ หมายเลขถัดมานะครับจะเป็นหมายเลข แปดสิบห้า นะครับ สามสามศูนย์สี่ แล้วก็ แปดสิบห้า นะครับ เป็นหมายเลขนำโชค ของชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับ ลองไปปรับใช้กันดูนะครับ ได้ผลอย่างไรก็มาคอมเมนต์ให้รับทราบกันด้วยกันนะครับสำหรับเลขนำโชคของชาววันพฤหัสนะครับ ต่อมาเรามาต่อที่ชาววันศุกร์กันเลยครับว่าชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับ การเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภเป็นที่ไหนนะครับ มีอะไรต้องระวังไหมมีอะไรที่ต้องตั้งรับไหมนะครับ เรามาเริ่มที่โชคลาภกันก่อนนะครับ โชคลาภของชาววันศุกร์ ในวันนี้นะครับ ปรากฏว่าเราได้ไพ่ สองเหรียญนะครับ ถือว่าโชคลาภยังมาไม่ถึงนะครับ ชาววันศุกร์รอไปก่อนครับในแง่ของโชคลาภนะครับ ต่อมาเรามาต่อกันที่การงานครับ การงานของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับ ปรากฏว่าเราได้ไพ่ อัศวินถ้วยนะครับ ถือว่าวันนี้การงานจะผ่านพ้นไปได้ค่อนข้างดีนะครับ รวมทั้งผู้ที่ค้าขายในวันนี้ก็ถือว่ามีคนอุดหนุนค่อนข้างโอเค ถือว่ายอดขายระดับกลางๆได้เลยนะครับ กลางบทนิดหน่อยได้เลยนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องความรักกันนะครับ ความรักของชาววันศุกร์เอาที่มีครอบครัวแล้วก่อนนะครับ ปรากฏว่าเราได้ไพ่ The Strength นะครับ ถือว่าวันนี้ ความรักความสัมพันธ์ในครอบครัวยังหวานชื่นกันดีนะครับสำหรับชาววันศุกร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของชาวโสดกันบ้างนะครับ ชาวโสดวันศุกร์ในวันนี้นะครับ ปรากฏว่าขึ้นไพ่สิบถ้วยนะครับ ถือว่าวันนี้ชาวโสดวันศุกร์ก็ยังสานต่อความสัมพันธ์ไปได้ค่อนข้างดีอยู่มากเลยนะครับ หรือว่าถ้าใครที่ยังโสดจริงๆนะครับ แล้ววันนี้มีแผนที่จะขอความรักวันนี้จะเป็นวันที่ค่อนข้างโชคดีในแง่ของการขอความรักก็มีโอกาสได้รับการตอบรับถึง เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปเลยนะครับสำหรับชาวโสดวันศุกร์นะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของ เอ่อสุขภาพครับ สุขภาพของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับ ปรากฏว่าเราได้ไพ่เก้าถ้วยนะครับ ถ้าเก้าถ้วยปรากฏขึ้นแสดงว่าสุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่มากเลยนะครับสำหรับสุขภาพของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับ จากนั้นเรามาต่อกันที่ เลขนำโชคกันเลยนะครับ เลขนำโชคของชาววันศุกร์นะครับ หมายเลขแรกนะครับ ก็คือหมายเลข ยี่สิบเจ็ด นะครับ หมายเลขถัดมานะครับจะเป็น หมายเลข ศูนย์หนึ่ง นะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งนะครับ ก็คือหมายเลข หกสิบหก นะครับ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ หกสิบหก นะครับ เป็นหมายเลขนำโชคของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับ ลองปรับใช้กันดูนะครับ ได้ผลอย่างไรก็มาคอมเมนต์รับทราบกันด้วยกันนะครับสำหรับเลขนำโชคของชาววันศุกร์นะครับ จากนั้นเรามาต่อกันที่วันชาววันเสาร์กันเลยนะครับ ว่าชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับ การเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภเป็นเช่นไรนะครับ มีอะไรที่ต้องระวังไหมมีอะไรที่ต้องตั้งรับไหมนะครับสำหรับชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับ เราเริ่มกันที่โชคลาภกันก่อนนะครับ โชคลาภของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับ ปรากฏว่าเราได้ไพ่ สิบถ้วยถือว่าจะมีโชคก้อนใหญ่เข้ามาได้นะครับสำหรับชาววันเสาร์ในแง่ของโชคลาภนะครับ ถือว่าเป็นระดับกลางบวกได้เลยนะครับยินดีด้วยนะครับชาววันเสาร์ในแง่ของโชคลาภนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของการงานครับ การงานของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับ ปรากฏว่าขึ้นไพ่สี่ไม้ถือว่าวันนี้การงานของชาววันเสาร์ก็ค่อนข้างสำเร็จไปได้ค่อนข้างดีนะครับ มีคนสนับสนุนค้ำจุนค่อนข้างดีมาก แล้วก็ในแง่ของคนที่ค้าขายในวันนี้ถือว่ามีลูกค้าอุดหนุนค่อนข้างดีไประดับกลางบวกได้เลยนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของความรักกันนะครับความรักของชาววันเสาร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าขึ้นไพ่พระหรือไพ่เหลือแผงก็ถือว่าพระคุ้มครองครับความรักยังหวานชื่นกันดีนะครับสำหรับชาววันเสาร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของชาวโสดกันต่อเลยนะครับชาวโสดวันเสาร์ในวันนี้ปรากฏว่าขึ้นไพ่เจ็ดถ้วยก็ถือว่าสัมพันธภาพของชาวโสดวันเสาร์ในวันนี้ก็ยัง ไปต่อได้ค่อนข้างดีอยู่มากเลยนะครับก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับชาวโสดวันเสาร์นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องสุขภาพกันต่อนะครับสุขภาพของชาววันเสาร์ในวันนี้ปรากฏว่าขึ้นไพ่เดอะซันนะครับ แสดงว่าวันนี้นะครับชาววันเสาร์สุขภาพแข็งแรงดีอยู่มากเลยนะครับก็หายห่วงไปได้เลยนะครับในแง่ของสุขภาพก็ยินดีด้วยนะครับวันนี้จะเป็นวันที่ดีวันหนึ่งของวันเสาร์เลยนะครับเพราะว่าดวงไพ่ออกมาทุกเรื่องดีหมดเลยนะครับก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของเลขนำโชคกันต่อนะครับเลขนำโชคหมายเลขแรกของชาววันเสาร์นะครับก็คือหมายเลขแปดสิบสองนะครับ หมายเลขถัดมานะครับจะเป็นหมายเลขหกสิบสามนะครับและอีกหมายเลขหนึ่งนะครับก็คือหมายเลขห้าสิบหกนะครับ แปดสิบสองนะครับหกสิบสาม แล้วก็ห้าสิบหกนะครับเป็นหมายเลขนำโชคของชาววันเสาร์ ในวันนี้นะครับ ลองปรับใช้กันดูนะครับได้ผลอย่างไรก็มาคอมเมนต์ให้รับทราบกันด้วยกันนะครับสำหรับ เลขนำโชคของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับ ก็หมดแล้วนะครับสำหรับการทำนายดวงรายวันของคนทั้งเจ็ดวันในวันนี้พร้อมทั้งเลขนำโชคของคนทั้งเจ็ดวันนะครับตรงที่ไทยไปทั้งหมดก็ถือว่าเป็นดวงกลางๆนะครับก็อย่าให้ใช้วิจารณญาณในการนำมาใช้ด้วยนะครับแต่ยังไงก็ตามก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดในคลิปหน้านะครับซึ่งเราพบกันทุกวันอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังไงคนที่กดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้ก็จะได้ไม่พลาดกันนะครับแล้วก็ยังไงเราพบกันอีกครั้งหนึ่งในคลิปต่อไปหรือวันพรุ่งนี้นะครับเราก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับก็ขอให้โชคดีด้วยกันทุกคนนะครับผมสวัสดีครับผมเจอกันใหม่ครับ